กับเรียนท่านอาจารย์นะครับ คืออยากจะ รายงานผลของการปฏิบัติในแนวทางของท่านนะครับ ก็คือ ตอนที่ไปเจอท่านที่เนินมะปรางเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย คือไปปฏิบัติมามากไปเสาะแสวงหาอาจารย์มามากนะครับ ก็พอรู้แนวทางแต่ว่าก็ยังสงสัยตัวเองมาตลอดว่าแนวทางที่ไปศึกษา หาครูบาอาจารย์หลายๆท่านมาเนี่ยนะ ใช่ทางที่ถูกต้องหรือยังเพราะว่า คือมันเหมือนกับหา หาจุดที่จะตั้งหลักไม่เจอสักทีหนึ่ง แต่พอหลังจากไปเนินมะปรางเสร็จแล้วกลับมาทบทวนเริ่มอ่านหนังสือของท่านอาจารย์กว่าจะถึงกระแสธรรม ทุกทุกบรรทัดนะครับแล้วก็ฟังคลิปที่เป็นคลิปหลักๆจนกระทั่งท่านอาจารย์นำนั่งนำนั่งเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกก็ฟังแบบอย่างละเอียดมาตลอดนะครับ จุดที่พลิกผันก็คือว่า ลมหายใจที่ท่านอาจารย์บอกว่าอย่าไปรู้ ว่าเรากำลังหายใจอยู่ แต่ให้ รู้ว่าเอ่อ มีลมหายใจที่มันเข้า ก็รู้ออกก็รู้แต่อย่าไปตามลมหายใจออกไปณจุดตรงนั้นเนี่ยทำให้ผม พลิกพลิกผันใน ใน ใน ในสิ่งที่รู้มาโดยตลอดเลยว่าไอ้สิ่งที่เราไปรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการโฟกัสในในอิริยาบถต่างๆแต่ไม่ได้กลับมาดู อ่า ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั่วพร้อมที่ท่านอาจารย์ อ่าพร่ำสอนพวกเราเนี่ยนะครับ พอจับจุดได้ว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่เกิดขึ้นเนี่ย แล้วเรารู้อยู่ตรงนี้เนี่ย หายใจเข้าเราก็รู้หายใจออกเราก็รู้ การทำอิริยาบถย่อยเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อม จนกระทั่งมาฟังคลิปล่าสุดอ่าอ่าที่ท่านบรรยายล่าสุดว่า อ่านำหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้เนี่ยไอ้ตัวรู้เนี่ยมาใช้กับในเรื่องของอ่าจิต ที่เกิดขึ้นจิตมีราคะก็รู้จิตมีโทสะก็รู้นั่นหมายว่าอารมณ์ที่มันเข้ามาอยู่ใน อ่าอารมณ์จรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะเราก็รู้เราก็เหมือนกับนั่งนั่งเหมือนที่ท่านอาจารย์บรรยายว่าเรานั่งดูมัน มันไม่มีเก้าอี้ให้นั่งมันเคอะเขินมันก็ไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ ทำให้อ่าฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าที่ผ่านมาก็มีคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าไม่มีอาจารย์มาบอก ให้ให้เป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็เลยหลังจากปฏิบัติตามที่ท่านอาจารย์บอกอย่างที่บอกเพียงที่บอกว่าจุดพลิกผันก็คือว่ามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยนะครับ ทำให้โดยส่วนตัวนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยมีหลักที่จะยึดแล้วตลอดทั้งวันตั้งแต่ตื่นจนนอนนะครับ แต่สิ่งที่ยังไม่สามารถทำได้ก็คือว่า เวลามีอารมณ์รุนแรงเข้ามา เช่นมีคนด่ามีคนชมเอ่ออะไรต่างๆเหล่านี้ เราทำได้แค่ว่า รู้สึกตาม คือจิตเราไปแล้วโมโหไปแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่เราคิดได้คือว่าเฮ้ยเรามีสติยั้งคิดเกิดขึ้นมาเฮ้ยหยุดพออะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันจะไม่เท่าทันถึงขนาดว่า เฮ้ย จิตหลุดออกไปแล้วโมโหเข้าไปแล้ว แล้วแบบมันฉับพลันทันทีจะต้องแบบเฮ้ยฉันฉันไม่โมโหแล้วอะไรเงี้ยมันมันยังทำไม่ได้มันได้แค่ว่า เออแค่ตามไปเก็บ การบ้านเก็บงานที่เกิดขึ้นแล้วก็กลับมาอยู่สติอีกทีหนึ่งบางครั้งไม่ได้เนี่ยก็ต้องใช้สมถะเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่า เอานิ่งๆถอยห่างสู้ไม่ไหวถอยออกอะไรเงี้ยครับตรงนั้นแต่ว่าก็พยายามฝึกในความมีรู้สึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาตรงนี้ ทีนี้ก็จะรายงานวันนี้ที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือว่า ระหว่างที่ท่านบอกว่ามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็ให้รู้เนี่ยนะครับ คือไอ้ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่ผมรู้เนี่ยนะครับ นอกจากลมหายใจที่รู้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีลมมาปะทะที่กายก็รู้สึกเย็น รอเย็นเย็นสบายอะไรเงี้ยก็รู้แต่ก็ไม่ได้ไปโฟกัสกับความเย็นของของของร่างกายที่อ่าผิวกายที่ความเย็นมาปะทะอะไรเงี้ยนะซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังไปโฟกัสแล้วว่าเอ๊ะมันเย็นมันร้อนเหมือนตามที่เคยอ่านหนังสือมาอะไรเงี้ยครับ ทีนี้พอจับหลักได้ก็แค่ว่ารับทราบ ก็แค่ว่ามีอารมณ์มาปะทะ ครับก็เลย จะเรียนท่านอาจารย์ว่า เอ่อสิ่งที่ ได้ฟังพยายามเพียรมาตลอดเวลาเนี่ยครับ สามารถที่จะจับหลักการ ได้ในเรื่องของความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะฮะ ก็ คิดว่าจะตั้งใจแล้วก็ปฏิบัติต่อไปให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นครับท่านอาจารย์ ครับ
สาธุ ได้ได้หลักได้หลักภาวนาแล้วอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าพอลมมากระทบกายเนี่ยนอกจากลมหายใจกระทบไปเนี่ยลมมากระทบกายก็รู้สึกเย็นแต่ว่าจิตปราศจากความเย็นมาอยู่กับความรู้สึกตัวเนี่ยอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก
ครับ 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 ครับ
ถือว่าเราแยกจากเวทนาได้แยกจากเวทนาทางกายได้
ครับ ครับ
ต่อไปเนี่ยเวลามีอารมณ์แรงๆกระทบเนี่ยมันก็จะแยกได้เหมือนกับที่เราแยกกับเวทนาเมื่อกี้นั่นแหละ มันจะพัฒนามันไปเรื่อยๆแล้วจะจะอัศจรรย์ว่าพอมีอารมณ์มาอารมณ์แรงปุ๊บเนี่ยจิตมันจะนิ่งแล้วก็อารมณ์แรงๆดับไปเลย
ครับ
<laughs> เราจะอัศจรรย์มากๆจะจะต้องไปถึงวันนั้นแน่นอน
ครับ ครับ
โมทนา
ครับ
สาธุสาธุ
ครับสาธุครับอาจารย์
ได้หลักภาวนาแล้ว
ครับ
โอเคไม่ห่วงแล้ว โอเค